สวัสดีค่ะ
นี่ เป็นยังไงบ้างครับอากาศวันนี้
อากาศเย็นสดชื่นค่ะ
ว้าว
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
นี่ขอบคุณครับ
สวยมากๆค่ะ
นี่
ห้องพักก็แบบดีมาก นะคะบรรยากาศ
นี่คือความการันตีนี่จากพี่สาว
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหนี่คือบรรยากาศนะทุกๆคน นี่นะฮะ
สงสารเลย
อันนี้ต้มอะไรครับเนี่ย
ชาบูครับ
ชาบู ว้าว โอ้โหนี่คือบรรยากาศนะทุกๆคน นี่นะฮะ
สงสารเลย
อันนี้ต้มอะไรครับเนี่ย
ชาบูครับ
ชาบู นี่ทุกๆคน น้องเขากินชาบูบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดเลยนะเนี่ยกินชาบูชมดาวบนดินนี่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นทะเลหมอกนะฮะด้านหน้า น้องๆมาจากไหนครับ
จากกรุงเทพครับ
โอ้กรุงเทพเลยใช่ไหมครับ
กรุงเทพค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับผม
ขอบคุณครับ
นี่บรรยากาศแห่งความสุขนะครับนี่ทุกๆคน ยินดีต้อนรับพี่บ๊อบบี้เดินทางมาจากร้อยเอ็ดมานี่มาเยี่ยมเยียนม่อนพระจันทร์ทรงกลดสวัสดีครับพี่บ๊อบบี้ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พี่บ๊อบบี้มาพักผ่อนที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลด พรุ่งนี้ จะเดินทางขึ้นดอยหลวงเชียงดาว นะครับแล้วก็นี่ติดต่อมาจากน้องดาวนี่
ครับสวัสดีครับ
นี่น้องดาว
ครับสวัสดีครับ
นี่นะทุกคนนะรายการทรงกลดวาไรตี้แนะนำเลยว่าถ้าใครอยากจะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยสามารถติดต่อน้องดาวได้นะเอาแมสออกก่อนเขาจะได้จำหน้าได้อ่ะเพราะไม่มีใครตอนที่เราถ่ายกันตรงนี้นะฮะ
ครับครับ ครับ
บอกเบอร์หน่อยอ่ะถ้าใครจะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวติดต่อ
085ครับ
ครับผม
627ครับ
ครับผม
2190ครับ
ครับนี่นะฮะเตรียมอาหารมีลูกหาบมีทุกอย่างพร้อม
ครับ พร้อมครับ
นี่แฟนเพจของม่อนพระจันทร์ทรงกลดก็ดีหรือแฟนรายการของทรงกลดวาไรตี้ความสุขวิจัยก็ดี ถ้าใครอยากจะขึ้นดอยหลวงติดต่อมาที่น้องดาวได้นะเบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม
ได้ครับ ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวพี่บ๊อบบี้ เดี๋ยวก่อนขึ้นดอยหลวงพรุ่งนี้กินข้าวต้ม ชมทะเลหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดก่อนเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบา ย
ย่างหมูกระทะครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้ม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้ต้อนรับพี่ๆมาจาก
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช
ว้าวนี่เดินทางมาจากนครศรีธรรมราชเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ
จากใต้ค่ะคนใต้ค่ะคนใต้ ค่ะค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศปิ้งหมูกระทะยามเย็นครับทุกๆคน
ค่ะ อร่อยมากค่ะอร่อยมากอร่อยค่ะบรรยากาศดีมากค่ะ
อร่อยไหมครับ โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆครับ
สวยค่ะห้องพักนี่สวยมาก
ขอบคุณครับรายการทรงกลดวาไรตี้ความสุขอยู่ที่ใจ วันนี้ บรรยากาศทะเลหมอกบนม่อนโอ้โห หมอกเต็มเลยครับทุกๆคน วันนี้นี่แบบฟุ้งกระจายเลยนะฮะโอ้โหบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้มองแทบไม่เห็นอะไรเลยเป็นผืนมาเลยฮะเป็นผืนตั้งแต่เช้าแล้วก็ตีขึ้นมาเช้ามากวันนี้นะฮะตามหลักปกตินี่กว่าจะตีเป็นผืนขึ้นมาอย่างนี้ก็ประมาณ9 โมง 10 โมง แต่วันนี้เพิ่งจะ7 โมงกว่าๆมั้ง ตีเป็นผืนมาละมองไม่เห็นอะไรเลยนี่ สะพานบุษดีชมจันทร์นี่แทบจะมองไม่เห็นเลยนะทุกคนเดินชมบรรยากาศ อบ โอโซนเขาเรียกอะไรอะโอโซนไอหมอกยามเช้า ให้กับแฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้เนี่ย ได้รับชมกัน เผื่อมีโอกาสมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดอำเภอเชียงดาวนะทุกคน จะได้มาสัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ย นี่เขาเรียกโอ้ยอบโอโซนนะฮะนี่คือบรรยากาศธรรมชาติที่ โอ้โหแบบนี่เราสัมผัสได้เลยนะทุกคนถ้าทุกคนอยู่ที่นี่สัมผัสได้เลยนี่โอ้โห ปะทะกับไอหมอกเลยนะฮะ <laughs> น้ำค้าง เกาะ นี่ เต็มเลยนี่มีนี่อีกนี่มาดูนี่อีกมา โอ้โห นี่นะฮะ เยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมนี่เป็นแถวเลยเห็นไหม เนี่ยฮะน้ำค้างมันเกาะนี่โอ้โหดูเต็มหมดเลยนี่บรรยากาศดีจังเลยทุกคน หมอกเต็มเลยวันนี้โอ้โหไอปะทะเนี่ยตัวนี้ปะทะไอหมอกเต็มเลยวันนี้ถือว่าหมอกเยอะมากนะเยอะกว่าทุกๆวันนะทุกคนนะ เนี่ยนะฮะ มองแทบจะไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวเลยนะฮะบ้านไม้แทบจะมองไม่เห็นเลย โอ้ปกคลุมไปด้วยสายหมอกแล้วนะทุกๆคน วันนี้ถือว่าหมอกเยอะมากๆเลยนะฮะในวันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะคงจะตีลงไปเป็นผืนเป็นทะเลหมอกให้เรามองเห็นได้ เห็นความสวยงามนะแล้วก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่ตอนนี้เนี่ยคือแบบ โอ้โหบตีเป็นไอขึ้นมาเต็มเลยนะฮะวันนี้ถือว่าหมอกเยอะกว่าทุกวันเลยนะฮะวันนี้นะครับ ละอองหมอกทุกคน นี่เต็มเลยฮะโอ้โหวันนี้แบบปะทะสายหมอกแบบจังๆเลยทุกคน สวัสดีครับน้องหญิง
สวัสดีค่ะ
นี่ เป็นยังไงบ้างครับอากาศวันนี้
อากาศเย็นสดชื่นค่ะ
ว้าว น้องหญิงมาจากไหนเนี่ยเดินทางมาจาก
มาจาก
เชียงใหม่
ตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ว้าวนี่สาวเชียงใหม่นะครับนี่นะฮะน้องหญิงนะฮะได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะมาชมทะเลหมอกกันนะครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับโอ
สวยมากค่ะบรร้ยากาศ
ครับวันนี้หมอกยังไม่มาเนาะครับ
เลยคะอ๋อเดี๋ยวรอสักครู่หรือว่าไง
ครับ ครับหมอกยังบางอยู่ครับวันนี้ครับผม
แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ <chuckles>
ครับผม นี่พี่ๆมาจาก
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนี่นะครับวันนี้ได้มีโอกาส
มาถึงนี่เลยเชียงดาว
ครับวันนี้มีโอกาสมาชมทะเลหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะแต่วันนี้เดี๋ยวหมอกยังบางอยู่ครับเดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับพระอาทิตย์ยัง ไม่สาดแสงมานะครับ นี่
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สวยมากๆค่ะ
น
ห้องพักก็แบบดีมาก นะคะบรรยากาศ
ี่คือความการันตีนี่จากพี่สาว
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับผม
อ้าว
ค่ะ
สวัสดียามเช้าครับผม
ค่ะ อากาศดีไหมคะ
โอ้วันนี้ก็ถือว่ายังไม่หนาวเท่าไหร่ครับเนาะ
อ๋อค่ะ
ครับอากาศสบายๆครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับน้องหาน
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนี่โอ้นี่น้องหานนะฮะนี่
โอ้โฮชื่อดัง <chuckles> สวัสดีครับผม
วันนี้จะมีโอกาสมาเยี่ยมเยือนม่อนพระจันทร์ทรงกลด
สวยมาก
นะครับ
สวยจริงๆเห็นไหมหมอกข้างหลัง
ครับ
คือตั้งใจมาที่นี่นานหลายปีแล้ว แต่ไม่มีโอกาสสักที มารอบนี้นี่ถือว่าโชคดีมาก ใครที่ยังไม่เคยมาแนะนำว่าถ้ามาเชียงดาวนะครับ ต้องมาพักที่นี่ รับรองว่าสวยงามแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน ยิ่งช่วงนี้เห็นทะเลหมอกทุกวันเลย สวยครับนะฮะ
ว้าว
ก็ในเชียงดาวเนี่ยดูเห็นสันตรงนั้นไหม สวยงามมากพี่ โอ้โหมันเป็น curve แล้วมีแบบ ทะเลหมอกฝั่งโน้นอ่ะ เนี่ยสวยจริงๆมันแบบ
ครับนี่เป็นธรรมชาติของบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนาะ
ใช่ แล้วก็มาง่ายไปง่ายด้วย
แล้วน้องหานเนี่ยมาหลายโอ้6 ปีที่แล้วแล้วมั้ง
ใช่ครับ
เคยมาตั้งแต่ประมาณ 6-7 ปีแล้วมั้งเนาะ
นานมากนานมาก
ฮะ
แต่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ เนี่ยงามใจ โอ้สุดยอด
คือจริงๆแล้วเมื่อวานหมอกจะหนากว่านี้แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง
ใช่มันจะเปลี่ยนเรื่อย
แต่ละวันบรรยากาศไม่เหมือนกัน
ๆครับ
ธรรมชาติของแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับนี่
ใช่ มานอนสัก2 คืนนะ ที่เชียงดาว
นะ นี่
นะครับที่นี่บรรยากาศสุดยอดจริงๆ
ขอบคุณน้องหานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ป๋ามานั่งชมทะเลหมอกนะชมวิวบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับยินดีต้อนรับครับผม
ขอบคุณมากครับ พาลูกสาวมา
โอ้ครับผม
อยากจะมาเยี่ยมที่นี่ได้ยินข่าวมานานแล้วว่าอยู่ตรงไหน
ครับผม โอ้
ว่ามีทะเลหมอกสวยว่าเดี๋ยวจะพาไปรู้จักแล้วขึ้นมาได้พบ
ครับ
ได้รับการต้อนรับที่ดีมากเลยครับ
โอ้ ครับผมขอบคุณป๋ามากๆครับเดี๋ยวต้องไปเดินโน่นครับป๋าที่สะพานบุษรีชมจันทร์นะครับไป
อ๋อ
ถ่ายทะเลหมอกตรงโน้นจะสวยครับมุมจะสวยครับ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณป๋าครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับนี่ก็เป็นคุณน้ำทิพย์ใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นพยาบาลนะฮะนี่เป็นพยาบาลวันนี้ได้
ค่ะสวยมากเลยค่ะ
ครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาชมทะเลหมอกบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับแต่ว่าวันนี้หมอกมันบางไปหน่อยเนาะ
ค่ะแต่ว่าบรรยากาศดีค่ะอากาศเย็นสบายค่ะกำลังดีเลยแล้วก็ได้วิวตอนเช้าแบบนี้คือคุ้มมากนะคะอยากให้มากันค่ะ
ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันครับ
มาหลายที่นะคะ
หลายที่เลยเหรออ๋อมารวมตัวกันที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้ว้าว
กรุงเทพก็มี
ฉะเชิงเทราก็มีค่ะ
โอ้ขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ จิบข้าวต้มนะฮะเป็นไงครับข้าวต้ม
เยี่ยมเยี่ยมครับใช้ได้นะครับอร่อยครับครับผมอร่อยครับผม
โอ้ข้าวต้มเป็นไงต่อได้นะครับต่อได้
<laughs> เบิ้ลได้
นะเบิ้ลได้เบิ้ลได้ครับผม
สวย
นี่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณเสียชัดนี่นะฮะเสียชัดและทีมงานนี่นะฮะมาให้เกียรติกับม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับยามเช้านะครับ
เสียชัดครับผม
กินข้าวต้ม แก้
แก้หนาวครับผมแก้หนาวครับผม
หนาวเหรอ แก้หนาวใช่ไหม
ครับผมชมวิวชมหมอกทะเลหมอกครับผมฮะ
อ๋อ ดูใบหน้าป๋าสักหน่อยนะฮะ แก้หนาวนะฮะโอ้หน้าแดงนะฮะป๋าเนี่ยหนาวหนาวจัดนะครับ
ตากแดดครับตากแดด
<laughs> เนี่ยครับคือบรรยากาศนะฮะความสุขบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับอันนี้เสียหนึ่งตลาดธานินนี่ จิบข้าวต้มยามสายๆนะไม่ใช่จิบข้าวต้มยามเช้านะจิบข้าวต้มยามสายวันนี้
ครับผม ครับผมครับผม
ลองชิมดูก่อนเสียหนึ่งอร่อยไหม
ก็กว่าจะถึงแม่ก็ถึงอยู่พอดีอ่ะ
อืม อร่อยมากครับใช้ได้ครับผม
เป็นไงบ้าง โอ
อร่อยครับผม้ ลำแต๊ะๆครับ
นี่เสียหนึ่งนี่เขาเปิดร้านค้าที่ตลาดธานินนะขายรองเท้า
ครับพวกรองเท้าแฟชั่นครับผมครับ
หนัง แฟชั่นต่างๆนะ
ทุกแบบเลยครับผมฮะสามารถไปเลือกซื้อได้ครับผม
แล้วชื่อร้านอะไรครับเสี่ยหนึ่ง
ชื่อร้านเพชรน้ำหนึ่ง501ครับผม
เพชรน้ำหนึ่ง501ตลาดธานินนี่
ครับผมอยู่แถวๆเชียงใหม่ในเล็กครับผมฮะ
โอ้
ลูกค้าจะรู้เลยครับผมถ้าเข้าไปแถวนั้นนะครับผม
ครับโอ้นี่แฟนๆรายการทรงกลดวาไรตี้ถ้าใครไปตลาดธานินนะอย่าลืมไปอุดหนุนเสี่ยหนึ่งนะร้านเพชรน้ำหนึ่ง
ครับ501ครับผม
501ตลาดธานินนี่ขอบคุณเสี่ยหนึ่งที่ให้เกียรติม่อนพระจันทร์ทรงกลดได้มีโอกาสได้รับใช้ครับผม
ครับ
น้องบัสกำลังจะเดินทางกลับกันนะฮะเมื่อคืนก็ได้มาพักผ่อนที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่จะขึ้นไปเมืองคองแล้วก็จะทะลุออกปายนะฮะทะลุออกห้วยน้ำดังนะฮะทุกคนเนี่ยจริงๆแล้วเส้นทางที่เชียงดาวเนี่ยนะมันจะทะลุกันได้นะฮะทะลุไปปายนะหรือว่าจะเมืองคองจะทะลุไปเวียงแหงคือทางมันวนเวียนกันได้หมดนะฮะก็มาพักจุดที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้นะครับผม ตอนนี้กำลังจะเดินทางกันนะฮะนี่เดินทางไปแล้วไปเติมน้ำมันก่อนนะฮะเติมน้ำมันแล้วก็จะขับขึ้นเขาทะลุจากดอยหลวงเชียงดาวที่บนเมืองคองไปออกห้วยน้ำดังอำเภอปายกันนะครับนะฮะนี่นะฮะน้องๆทีมงานน้องบาสนะฮะจากระยองนะครับ